วันนี้ไหนๆแล้วเราก็มาเจอกับกูรูเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคแล้วนะคะ เราก็ถามนะคะ อาจารย์บิ๊กนิดนึงก่อนว่าทำไมทำไมนะคะ คนไทยถึงเคารพและสักการะพญานาคมากๆคะ
คืออย่างนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพญานาคเนี่ยอยู่คู่คนไทยมานานแล้วนะฮะตั้งแต่เราก็เห็นอยู่ตามวัดอยู่นะครับแล้วประวัติของพญานาคเนี่ยก็มาตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยหลังจากที่กำลังจะนั่งเพื่อจะตรัสรู้นะครับก็มีพญานาคเนี่ยชื่อมุจลินนะฮะก็มาแผ่พังพาน ช่วยคุมแดดคุมฝนให้กับพระพุทธเจ้านะฮะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้นะฮะ
อื ม อ
ทำให้เนี่ยืเมื่อมี
ม
พุทธอยู่ในพระพุทธประวัติเนี่ยนะก็ทำให้คนไทยเนี่ยก็เริ่มศรัทธาพญานาคมานะครับ
อ
แต่ว่าที่ยุคหลังเนี่ยที่มีคนมาศรัทธาพญานาคมากขึ้นเนี่ยก็เกิดมาจากว่ามีเรื่องหนังจากภาพยนตร์เรื่องผีจ้างหนังนะฮะก็เลยทำให้คนเนี่ยเริ่มรู้จักองค์พญานาคแล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธนะฮะกับพระแม่ปทุมมานะครับแล้วก็ทำให้ว่าเริ่มมีการ
ื ม
ศึกษาประวัติของพญานาคกันเยอะขึ้น แล้วก็ตามนำตามตำนานนะฮะองค์พญานาคเนี่ยก็จะมีสมบัติเยอะ แต่องค์พญานาคไม่สามารถจะ บวชหรือสร้างบุญกุศลอย่างอื่นได้ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะมีการที่ว่าเหล่าพญานาคเนี่ยก็จะ ขึ้นมาช่วยมนุษย์โปรดมนุษย์ ให้มนุษย์ที่มีบุญบารมีหรือมนุษย์ที่สร้างบุญบารมีเนี่ย เพื่อทนุบำรุงศาสนาเนี่ยเหล่าพญานาคก็จะมาช่วยนะฮะดังนั้นเราก็จะเห็นว่า พระอริยสงฆ์หลายๆรูปในอดีตนะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นหรือหลวงปู่คำพันธ์หลวงปู่อะไรก็ตามเนี่ย ก็จะได้พบเจอกับพญานาคทั้งนั้นเลยเวลาหลวงปู่ปฏิบัติธรรมก่อนที่จะตรัสรู้หรือปฏิบัติธรรมในถ้ำต่างๆเนี่ยก็จะมีพญานาคเนี่ยมาเฝ้ามาคอยปฏิบัติรับใช้หรือมาทดสอบบารมีหลวงปู่หรือพระเกจิอาจารย์ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือทำให้มนุษย์เนี่ยหรือให้คนชาวบ้านทั่วไปได้รับรู้เรื่องพญานาคมากขึ้นก็คือหนังภาพยนตร์เรื่อง สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับที่มีบั้งไฟพญานาคเนี่ย แล้วก็เลยทำให้มีคนเริ่มเริ่มรู้จักองค์พญานาคมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่คนมาศรัทธาพญานาคเนี่ยเพราะว่าได้รับรู้มาจากประวัติมาว่าองค์พญานาคเนี่ยในเมืองบาดาลเนี่ยมีสมบัติมากมายมหาศาลเลย แต่องค์พญานาคเนี่ยไม่ได้สนใจสมบัติเหล่านั้นเลย แต่องค์พญานาคสนใจใน อริยทรัพย์ก็คือบุญกุศลมากกว่า ก็เลยคิดว่า องค์พญานาคเนี่ยจะนำสมบัติจากเมืองบาดาลเนี่ย มาทนุบำรุงศาสนาโดยการที่จะช่วยมนุษย์นะฮะดังนั้นคนที่ศรัทธาพญานาคเนี่ย ก็จะได้โชคลาภหรือจะมีเงินมีทองร่ำรวยแบบไม่น่าเชื่อนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยผมอยู่ดีๆผมก็ได้ประสบการณ์จากองค์พญานาคจากที่เมื่อก่อนไม่เคยศรัทธาพญานาคเลยเพราะรู้สึกว่าพญานาคเนี่ยก็แค่เอออยู่ตามบันไดวัดตามบันไดโบสถ์ทำไมเราต้องไปกราบไหว้เลยด้วยนะฮะแต่ว่าด้วยมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกค้าของผมเนี่ย อ่าเขาได้มาซื้อของที่ร้านผมโดยที่ ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมานะครับแล้วก่อนที่เขาจะอ่าเออซื้อเยอะมากอย่างนี้ดีกว่าแล้วหลังจากก่อนที่เขาจะกลับไปเนี่ย เขาได้พูดกับผมอย่างหนึ่ง ว่า หนูถ้าหนูอยากรวยเนี่ยหนูต้องอ่าไหว้พญานาคนะศรัทธาพญานาคนะ เพราะป้าเนี่ยรวยมาจากองค์พญานาคท่านประทานให้ ซึ่งตอนนั้นผมก็ถามว่าป้าศรัทธาพญานาคเหรอเขาบอกว่าที่ป้ามีเงินเอาไปทำบุญเยอะๆเนี่ยแล้วป้ารวยขึ้นเนี่ยเพราะองค์พญานาคท่านหนูอยากจะรวยหนูอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นให้หนูศรัทธาพญานาคซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็ขนลุกนะฮะแล้วหลังจากนั้นผมก็เลยลองตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าองค์พญานาคมีจริงและผมมีบุญสัมพันธ์กับองค์พญานาคจริงเนี่ยขอให้ผมได้ในสิ่งที่ผมปรารถนาอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีอะไรปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตผมหลายอย่างนะจนตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าผมก็ศรัทธาองค์พญานาคเต็มหัวใจอยู่แล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ศรัทธาพญานาคเนี่ย ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่ต้องศรัทธาจริงนะฮะเพราะเราจะเห็นหลายๆคนเนี่ยที่ศรัทธาพญานาคเนี่ยศรัทธาเพียงแค่ช่วงแรกพอได้อย่างที่ใจก็ศรัทธาแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้เพราะอาจจะเป็นเพราะบุญกุศลหรือเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรก็เลิกศรัทธาแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วก็จะบอกว่าพญานาคไม่มีจริงไม่ศรัทธาละเลิกศรัทธาละ ซึ่งมีคำหนึ่งที่องค์พญานาคท่านเคยได้สื่อมากับผมนะฮะคือเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยไม่เคยศรัทธามั่นคง แล้วอันหนึ่งก็คือถ้าตนเองเนี่ยเรามีหน้าที่ทำอะไรเราก็ทำไป ถ้าบุญกุศลถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยเทวดาจะประทานให้เองไม่ต้องร้องขอครับ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะดังนั้นเนี่ยอยากจะพิสูจน์เหมือนผมเนี่ย เราก็ลองมาไหว้กันที่นี่หรือจะลองจุดอธิษฐานกลางแจ้งว่าเราจะขอชมบารมีองค์พญานาคก็ได้นะฮะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ
อ๋อวันนี้ได้ความรู้มากเป็นเรื่องแบบที่น่าทึ่งมากๆอย่างที่เวลาที่เขาบอกว่าบวชแล้วต้องเป็นนาคถูกไหมก็คือคำก็คือมาจาก
เออนั่นแหละ อ่าใช่ ประวัติตอนนั้นคือพญานาคเนี่ยอยากจะบวชแล้วก็ได้แปลงกายเป็นอ่ามานพมานพหนุ่ม
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปขอบวช แล้วก็พระที่บวชพระอุปัชฌาย์ที่บวชเนี่ย ก็เป็นพระอรหันต์ ก็ได้เห็นด้วยด้วยด้วยตาทิพย์นะฮะว่าอ่าอันเนี้ยไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นนาคอะไรเงี้ย ก็เลยอ่าบอกว่าไม่อ่าบอกพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเนี่ย สัตว์เดรัจฉานบวชไม่ได้ ก็เลย ทำให้นาคเนี่ยเขาเสียใจมากนะฮะเขาก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ละกันในเมื่อตัวเขาบวชไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดสมมติมีคนไหนบุรุษคนใดที่จะบวชเนี่ย ก็ขอให้เอาชื่อเขาอะ เป็นอยู่ในอ่าอยู่ในเกี่ยวกับการบวชด้วยเพราะเขาจะได้อนุโมทนาบุญร่วมบุญด้วยอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ แต่ว่าอันนึงก็คือ การที่คนจะบวชเนี่ยผมคิดว่าขนาดพญานาคเนี่ยอยากจะบวชอยากจะสร้างบุญ คือเขาบอกว่าพญานาคเป็นเดรัจฉานซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมต้องไปไหว้พญานาคหลายๆคนพระเกจิบอกว่าเนี่ยไปไหว้พญานาคเป็นเดรัจฉาน คำว่าเดรัจฉานเนี่ยก็คือมันไม่ได้เหมือนกับว่าสิ่งต่ำอะไรมากมายแต่ว่าคือลำตัวแนวราบไปกับพื้น แต่จิตของพญานาคเนี่ย ท่านใฝ่ดีท่านมีจิตที่จะสร้างบุญกุศล การที่ผมศรัทธาพญานาคเนี่ยใครจะบอกว่าศรัทธาสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอันนี้แล้วแต่ความเชื่อแต่ผมศรัทธาในจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิคือจิตที่จะสร้างบุญกุศลแม้แต่ตัวเองจะไม่มีโอกาสได้สร้าง แต่เขามีความตั้งใจที่จะสร้างดังนั้นเราเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้าเราถือว่าเรามีโอกาสได้สร้างคุณความดีในในตอนที่เราเป็นมนุษย์อยู่ผมคิดว่าถ้าเราจะกราบไหว้พญานาคด้วยจิตที่สูงส่งของของของท่านนะนะ ผมก็เต็มใจที่จะกราบท่านนะฮะเอางี้ดีกว่า
ค่ะวันนี้ได้มีเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับองค์พญานาคแล้วนะคะ
รส dark cacao ผลิตจากผง cacao และ dark โกโก้ที่เข้มข้น รสมะพร้าว คงจะเคี้ยวมัน หอมมะพร้าวแน่ ๆ เลยอะแล้วรสสตรอเบอรี่ มีเนื้อสตรอเบอรี่ฉ่ำมาก เห็นแล้วน้ำลายไหล นอกจากวัตถุดิบที่นี่ยังมีคุณภาพแล้ว โรงงานที่นี่สะอาด ปลอดภัย ได้รับมาตรฐานสากล ชิมอันนี้ละกัน dark cacao ใหม่ เตย่า คีโตวอฟเฟิลอัลมอนด์ไร้แป้ง ไร้น้ำตาล มีโปรตีนและโอเมก้า สาม อร่อยอิ่มนาน เตย่า คีโตวอฟเฟิลช่วงเวลาแห่งความสุข มีจำหน่ายแล้วที่ร้านสุขภาพชั้นนำ